สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy และในคลิปนี้เราก็อยู่กันกับรายการ Super Villain Story การเดินทางของเราตัวร้ายกันนั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นการเดินทางของเอมิลบอสกี้หรือ Abomination ศัตรูคู่ปรับไซส์ยักษ์ของ Hulk นั่นเอง ไปดูกันครับว่าเรื่องราวการเดินทางของเขาคนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ คำเตือน คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหา ภาพยนตร์ The Incredible Hulk และหนังเรื่องอื่นๆของ MCU ด้วยนะครับ เอมิล บลอนสกี้ เกิดเมื่อวันที่ 1 มีนาคมปีคศ 1971 ครับ ในประเทศโฮสัตรัสเซีย แต่ทว่าเอมิลไม่ได้เติบโตในประเทศแห่งนี้หรอกนะครับ เพราะเขาย้ายมาอยู่อังกฤษและเติบโตขึ้นที่นี่ต่อมาในวันที่เขาเติบใหญ่ก็ได้รับใช้ชาติ ด้วยการเข้ามาเป็นทหารนาวิกโยธิน แห่ง British Armed Forces เข้ามาเป็นหนึ่งในกองทัพสหราชอาณาจักร และด้วยความทะเยอทะยานและมุ่งมั่นในการงานของเขา เอมิลได้เลื่อนขั้นเป็นกัปตันอย่างรวดเร็ว ด้วยใจนักสู้ มุทะลุในทุกภารกิจของเขานั่นเอง จากผลงานที่เรียกได้ว่าเข้าขั้นตำนานในทุกสมรภูมิของเขา เอมิลในวัย 39 ปี ก็ได้ปฏิเสธงานนั่งโต๊ะตำแหน่งพันเอกเขายังอยากจะเป็นนักสู้ ลงปฏิบัติหน้าที่ในภาคสนามให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ เท่าที่ร่างกายของเขาจะสู้ไหว ด้วยความทรนงในความเป็นชายชาติทหารของเขาทำให้เอมิลเป็นนาวิกระดับมือพระกาฬที่น่าเกรงขามที่สุดของกองทัพ และตัวเขาก็เลือกที่จะเข้าสังกัดในหน่วยเฉพาะกิจสากลในเวลาต่อมานายพลจากกองทัพสหรัฐก็ได้ติดต่อขอหน่วยเฉพาะกิจมือดีจากประเทศอังกฤษมาปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจที่ง่ายๆจับตัวชายนักวิทยาศาสตร์ เพราะทางกองทัพสหรัฐต้องการความเด็ดขาดและรวดเร็ว ในการจับกลุ่มเป้าหมาย เอมิล บอนสกี้จึงถูกเรียกตัวมาที่นี่ อัปเดตข้อมูลเท่าที่จำเป็น ก่อนจะตรงมายังริโอเดจาเนโรในประเทศบราซิล พอมาถึงที่นี่เขาก็นำทีมอัลฟาเข้าจับกลุ่มตัวทันที เปิดฉากโจมตีเป้าหมาย แต่ทว่าเป้าหมายดันไหวตัวทันครับ ก่อนที่จะมาจ๊ะเอ๋กันอีกที และเกิดการไล่ล่ากันอย่างอุตลุดจนเข้ามาถึงโรงงานผลิตน้ำ เอมิลและทีมล้อมเป้าหมายเอาไว้ หาช่องยิงยาสลบแล้วจับตัวกลับ ซึ่งแน่นอนครับ เป้าหมายที่เอมิลกำลังตามจับอยู่นี้ก็คือดร.บรูซแบนเนอร์ที่ตอนนี้ร่างกายอบอวลไปด้วยรังสีแกมมาพร้อมที่จะแปลงร่างเป็น Hulk ยักษ์เขียวได้ทุกเมื่อ และมันก็ได้เกิดขึ้นในโรงผลิตน้ำแห่งนี้ดร.บรูซได้กลายร่างเป็น Hulk ทีมของเอมิลครับจับความผิดปกตินี้ได้ พวกเขายังตราหน้ากันเข้าไป จนพบกับเป้าหมายที่ยังไม่ค่อยชัดเจนนัก พวกเขาเปิดฉากโจมตีทันทีครับ แต่มันก็ไม่ระแคะระคายผิวกายของ Hulk ทีมเอลฟาเริ่มตายไปทีละคนสองคน จนเหลือเพียงแค่เอมิลที่ยังคงยืนกราดกระสุนใส่ Hulk จนวินาทีสุดท้ายก่อนที่มันจะหลบหนีไป แน่นอนครับปฏิบัติการจับกุมชายนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องหมูแพงอีกต่อไปเพราะอะไรอะไรก็แพงไปทั้งแผ่นดินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาตรงนี้ได้ไงเนี่ยนั่นแหละครับด้วยความมึนงงของเอมิลที่เจอกับเจ้ายักษ์นั่นเขารอดกลับมาเพียงคนเดียวและรายงานว่าชายคนนั้นไม่ได้อยู่คนเดียวมีบางอย่างช่วยเหลือเขาเอาไว้มันตัวใหญ่มากขว้างรถถังอย่างกับปาลูกบอลพละกำลังมหาศาลจริงๆมันทำให้เขาต้องการที่จะจับด็อกเตอร์แบนเนอร์เพื่อให้รู้ความจริงเอมิลต้องรู้ให้ได้ว่าเจ้ายักษ์นั่นมันคืออะไรนายพลรอสของกองทัพสหรัฐเลยได้บอกว่าเจ้ายักษ์นั่นก็คือด็อกเตอร์แบนเนอร์แน่นอนครับมันยิ่งทำให้เอมิลยิ่งอยากจะรู้อยากจะเห็นขึ้นไปอีกว่าเรื่องนี้มันยังไงกันแน่แต่นายพลรอสก็ให้ข้อมูลเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนที่จะถอนทีมปฏิบัติการทั้งหมดออกจากรีโอเดจาเนโรเป็นเรื่องธรรมดาครับที่นายทหารระดับภาคสนามจะไม่มีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูล Exclusive ในระดับความมั่นคงของชาติเอมิลบอนสกี้ที่ผ่านมาหลายสมรภูมิแล้วเข้าใจเรื่องราวพวกนี้ดีแต่ทว่าครั้งนี้เขารู้สึกสนอกสนใจในตัวพี่ยักษ์พลังช้างสารนั่นก่อนที่เขาจะกลับต้นสังกัดครับเอมิลได้เสนอต่อนายพลลอสว่าเขาพร้อมปฏิบัติหน้าที่อีกครั้งถ้าเกิดว่านายพลรอสต้องการเพราะจากสถานการณ์ที่เขาเผชิญมาไม่ว่าจะเรียกมือดีมาจากที่ไหนถ้าไม่เข้าใจสถานการณ์ก็จัดการกับพี่ฮักยักษ์เขียวคนนี้ไม่ได้นายพลลอสจึงได้เรียกตัวเอมิลเข้ามาคุยเป็นการส่วนตัวอีกรอบและเล่าเรื่องราวโปรเจกต์ Rebirth ของ captain america ให้ฟังพวกเขาพยายามจะสานต่อแผนสร้างสุดยอดทหารตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 พอถึงยุคของนายพลลอสเขาก็นำงานของฮาวเวิร์ดสตาร์คที่กำลังพัฒนาเซรุ่ม super soldier ขึ้นมาซึ่งเป็นสมบัติของชาติและในตอนสิ้นสุดสงครามเย็นเซรุ่มของฮาวเวิร์ดก็ถูกขโมยไปอย่างปริศนานายพลลอสครับเลยได้เข้ามาสานต่อและได้ด็อกเตอร์ไลสไตน์มาพัฒนาจนสามารถสร้างเซรุ่ม super soldier ในแบบของเขาขึ้นมาได้แล้วเรียกมันว่าไคโอซิงที่นำไปให้ดรแบนเนอร์วิจัยต่อในแบบของเขานั่นเองเมื่อเอมิลบอนสกี้ได้ฟังก็ยิ่งทำให้เขาต้องการมันเพราะเอมิลนั้นทะเยอทะยานมากในการเป็นสุดยอดทหารแข็งแกร่งที่สุดสู้ได้ดีที่สุดนั่นคือสิ่งที่เขาพยายามเป็นเสมอมาเพราะไม่อย่างนั้นก็คงจะเกษียณตัวเองรับตำแหน่งนายพลนั่งโต๊ะบริหารไปแล้วด้วยเหตุนี้ครับเลยทำให้เอมิลได้รับการอนุมัติจากนายพลลอสเข้ารับเซรุ่ม super soldier ไคโอซิงเพื่อกลายเป็นสุดยอดทหารเข้าจัดการกับฮักยักษ์เขียวอีกครั้งซึ่งในครั้งแรกนี้เขารับเซรุ่มเข้าไปเพียงน้อยนิดครับเพราะถ้าหากมากจนเกินไปอาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้แต่เท่านี้มันก็ทำให้เอมิลนั้นรู้สึกถึงความแข็งแกร่งรวดเร็วจนอยากจะเข้าไปใส่เดี่ยวกับฮักเต็มทีแล้ว และไม่นาน ดร.บลูซก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง ณ มหาวิทยาลัยคาเวอร์ นายพลรอสนำกองทหารและอาวุธครบมือ และมือพการอย่างเอมิลบอนสกี้เข้าตรึงพื้นที่ทันที พวกเขาไล่ตอนดร.บลูซจนกลายร่างเป็นฮักยักษ์เขียว บอนสกี้เฝ้าดูขณะที่บรูซนั้นแปลงร่างอย่างน่าทึ่ง จากนั้นฮักก็ออกอาละวาดทุบทุกอย่างจนพังพินาศ ส่วนเอมิลครับยืนยิงตอดอยู่ไกลๆ ก่อนจะได้รับคำสั่งตรงเข้าไปคุกวงในกับฮัก โดยความที่เขาได้รับเซรุ่มสุดยอดทหารมา มีความแข็งแกร่ง รวดเร็วว่องไว เข้าประจันหน้ากับฮักอย่างได้ใจ ซึ่งต้องบอกเลยว่าพลังเท่านี้ยังห่างชั้นกับฮักมากครับ เอมิลรัวกระสุนจนหมดแม็กและดึงดูดความสนใจได้สำเร็จ เขาวิ่งกลับออกมาตามแผนล่อให้ฮักตามไปพบกับปืนคลื่นเสียงพลังโซนิกจนสำเร็จ แต่ก็ยังไม่สามารถจัดการกับฮักลงไปได้ท้ายที่สุดครับฮักก็ได้ทำลายอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของกองทัพจนหมดเกลี้ยง เอมิลที่คิดว่าจะเอาเจ้ายักษ์นี้อยู่ก็ล้มเหลวไปด้วย และโดยความสนใจในอำนาจเขียวของฮัก เอมิลจึงสาดกระสุนตรงเข้าไปแบบไม่ฟังคำสั่งของใคร ดูสิครับมันทำเหมือนตัวเองตายแล้วเกิดบ่อใหม่ได้เรื่อยๆ ยิงพยองเข้าไปเผชิญหน้ากับพี่ฮักแบบนั้นก็โดนสิครับ
กระจอกว่ะ มีน้ำยาแค่นี้
นั่นแหละครับด้วยความที่เอมิลบอนสกี้โดนถีบกลิ้งลุนๆอัดต้นไม้จนตัวแตกกองทัพก็สั่งถอนกำลังกลับไปตั้งหลักก่อนทันทีพร้อมกับนำตัวเอมิลกลับไปด้วยหวังจะนำร่างของเขากลับราชอาณาจักรเยี่ยงชายชาติทหารแต่ทว่าชีพจรของเอมิลยังเต้นไม่ยอมหยุดในขณะที่กระดูกของเขานั้นแหลกรานไปทั่วร่างกายด้วยความใจสู้และได้รับเซรุ่มสุดยอดทหารมาไม่นานครับร่างกายของเอมิลก็ healing ตัวเองจนสามารถกลับมาเป็นปกติได้ในเวลาอันรวดเร็วและพร้อมมากที่จะกลับมาเล่นงานเจ้ายักษ์ฮักเขียวอีกครั้งเมื่อเห็นเป็นดังนั้นนายพลรอสจึงไฟเขียวให้เขารับเซรุ่ม super soldier อีกรอบครั้งนี้เอมิลได้รับความแข็งแกร่งตามต้องการแต่ทว่ามีบางอย่างเริ่มเปลี่ยนไปเขากระหายในการเป็นสุดยอดนักสู้มากขึ้นสติสตางค์เริ่มลดถอยลงอวัยวะเริ่มเปลี่ยนไปเขาดูเหมือนเป็นคนติดยามากและเริ่มที่จะไม่ปฏิบัติตามคำสั่งในตอนที่นายพลรอสสืบจนรู้ตัวว่าดร.แบนเนอร์อยู่ที่ไหนพวกเขาจึงรุดหน้าไปที่นั่นทันทีเอมิลที่ยังคงออกปฏิบัติภารกิจอยู่แถวหน้าก็ได้เข้าจัดการกับดร.บลูสจนจับตัวเขามาได้ในที่สุดณห้องแลบของดร.ซามัวสเติร์นในย่านฮาเลมของนิวยอร์กหลังจากที่นำตัวเป้าหมายออกไปครับเอมิลบอนสกี้ก็ยังอยู่ที่นี่ต่อเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเซียนยามากๆเขาต้องการที่จะเป็นเหมือนฮักให้ได้จนบังคับให้ดร.สเติร์นถ่ายเลือดของบลูสใส่ตัวเขาและทำการฉายรังสีแกมมาเร่งปฏิกิริยาหลังจากที่เริ่มกระบวนการครับเอมิลก็เริ่มกลายร่างทันทีด้วยความที่เขารับเซรุ่มมาก่อนหน้านี้หลายโดสพอสมควรและบวกเข้ากับเลือดรังสีแกมมาของดร.บลูสก็ทำให้เขากลายเป็นอะไรที่เหนือกว่าฮักใหญ่โตกว่าดุดันและดุร้ายกว่าในนามว่า Abomination ที่สำคัญไปกว่านั้นครับ เอมิลยังคงมีสตินึกคิดพูดจาได้ แต่ด้วยความเป็นยักษ์ร้ายนั้นมากกว่า มันทำให้เอมิลบ้าคลั่งมากๆ ออกทำลายข้าวของไปทั่วเมือง และโจมตีเพื่อนทหารด้วยกัน ก่อนที่บรูซแบนเนอร์จะกระโดดลงมาจากเครื่องบิน ตกลงมากลายเป็นเดอะ Hulk เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ฉากนี้ ต้องฉากนี้สิ Abomination ได้เจอกับศัตรูคู่ปรับของเขาจริงๆสักที ถึงคราวแล้วครับที่เขาจะเอาคืนเจ้า Hulk ที่ในตอนนี้อ่อนแรงจากการสลายรังสีแกมมาและตัวเล็กกว่า Abomination มาก ซึ่งพละกำลังไม่ต้องพูดถึงสู้ Abomination ไม่ได้เลย จนนายพลรอสต้องเข้ามาเป็นกองหนุนให้กับ Hulk ทำให้ Abomination เบี่ยงเบนความสนใจ ไปจัดการเฮลิคอปเตอร์ของนายพลรอส ซึ่ง Hulk ก็ได้เข้ามาขัดขวางอีกทาง จนทำให้เครื่องตก Abomination โดนเฮลิคอปเตอร์ทับเข้าไปจังๆ แต่ก็ไม่เป็นไรเลยครับ ดูเหมือนว่าเขาจะแข็งแกร่งเกินกว่า Hulk ไปแล้ว และตรงเข้าเล่นงาน Hulk ที่กำลังสะบักสะบอม ก่อนที่ Hulk จะฮึดมามีเรี่ยวแรงอีกครั้ง เล่นงาน Abomination จนน่วม และหมดสภาพไปในที่สุด หลังจากหยุด Abomination จบศึกในย่านฮาเลมครั้งนี้ไป ผมเองก็ยังไม่แน่ใจมากนะครับว่า Abomination กลับร่างมาเป็นเอมิลบอนสกี้บ้างหรือเปล่า เพราะว่าหลังจากนี้ร่างกายของเอมิลก็จะกลายเป็นทรัพย์สมบัติของชาติไปแล้วนั่นเอง และโดยอำนาจของกองทัพสหรัฐภายใต้การกำกับดูแลของนายพลรอส Abomination จึงถูกจับไปขังไว้ในคุกลับในที่ไหนสักแห่ง ลับจนผมเองก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน มีเพียงเจ้าหน้าที่ระดับสูงเท่านั้นที่จะสามารถเข้าถึงข้อมูลนี้ได้ ว่ากันว่า Abomination ถูกนำไปแช่แข็งเอาไว้ที่ฐานบราโวใน阿拉สกาซึ่งข้อมูลนี้ได้มาจากเจ้าหน้าที่ฟิลโคสันสนทนากับเจ้าหน้าที่แกรนด์วอร์ดนั่นเอง ผมว่าเจ้าคุกลับนี้มันก็น่าจะคล้ายๆกับคุกเดอะลาฟที่ตั้งอยู่กลางทะเล ตอนที่พวกของ captain america โดนจับขังนั่นแหละครับ ซึ่งภายหลังครับ สภาความมั่นคงโลกก็เริ่มเข้ามาสนใจโปรเจกต์การตั้งทีมอเวนเจอร์ของนิกฟิวรี่ที่ตอนนี้กำลังเริ่มพิจารณาสมาชิกเข้าร่วมทีม โดยในตอนนั้นผู้มีอำนาจสูงสุดอย่างสภาความมั่นคงโลกได้เสนอเอมิลบอสกี้หรือ Abomination เข้าร่วมทีมอเวนเจอร์ด้วย โดยอ้างว่าเอมิลเป็นวีรบุรุษสงครามที่มีชื่อเสียงเป็นนักสู้ที่ดี และเหตุการณ์ในย่านฮาเลมที่เกิดขึ้น เอมิลทำไปก็เพื่อปกป้องตัวเองจาก Hulk ซึ่งไม่เป็นความจริงเลยครับ หน่วยชิลเองก็มีข้อมูลนี้ เพราะในตอนที่ Abomination ออกอาละวาดนั้น ชิลเองก็ได้ส่งนาตาชาโรมานอฟไปสังเกตการณ์และเก็บข้อมูลมารายงานทั้งหมด นั่นทำให้นิกฟิวรี่ไม่อยากจะได้ชายคนนี้มาร่วมทีมอเวนเจอร์ เจ้าหน้าที่ชิลหลายคนครับได้เข้ามาจัดการเรื่องนี้ และตัวของนิกฟิวรี่ที่ได้โทนี่ สตาร์คเข้ามาเป็นที่ปรึกษา ก็ได้ส่งโทนี่ไปเจรจากับนายพลรอสว่าอย่าหาทำจนสุดท้ายครับนายพลรอสก็ไม่เล่นด้วยจับ Abomination จองจำเอาไว้เหมือนเดิม รอวันที่จะเอามาใช้งานเองดีกว่า ก่อนที่จะไปต่อในภาพยนตร์เรื่องชางชีครับ ผมมีเกร็ดเล็กๆตรงนี้ อยากจะมาเล่าถึงไทม์ไลน์ของ Abomination ในตอนที่สู้กับ Hulk ถูก set up ในปี 2010 ของ MCU ซึ่งตัวหนังจะเข้าฉายก่อน 2 ปี ก็คือในปี 2008 นั่นเอง สังเกตได้จากปีเกิดของเอมิลคือปี 1971 และในตัวหนังเขาได้บอกอายุตัวเองเอาไว้ว่าเขาอายุ 39 ปี เอามาบวกกันครับ ก็จะเป็นปี 2010 พอดี ซึ่งมันก็จะลงล็อกพอดีกับหนังไอรอนแมนภาค 2 ที่ฉายในปี 2010 ซึ่งตอนถ่ายเรื่องโทนี่ถูกตั้งให้เป็นที่ปรึกษาของหน่วยชิลนั่นเอง และก็ได้ออกปฏิบัติหน้าที่ในตอนนั้นทันที มาเจรจากับนายพลรอส ในท้าย end credit ของ The Incredible Hulk ที่เข้าฉายในปี 2008 นั่นเองครับ ดูทีแรกผมเองก็ยังงงๆอยู่ว่ามันยังไงกันนะ แล้วก็ตั้งแต่นั้นเรื่อยมาเลยครับ เป็นเวลากว่า 14 ปีใน MCU เราก็ไม่เคยได้ยินเรื่องราวของ Abomination ใน MCU อีกเลย จนกระทั่งปี 2024 หลังเหตุการณ์ Snap และ The Blip Abomination ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในมาเก๊าประเทศจีน ไม่รู้เลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง แต่มาไกลขนาดนี้ แถมยังมี Sorcerer Supreme เป็นเพื่อนอีกด้วย เอมิลบอนสกี้ก็คงจะไม่ตกเป็นเชลยของกองทัพสหรัฐอีกต่อไปแล้วละมั้งครับ แล้วก็คงสมใจเอมิลนะครับ ที่ได้เป็นนักสู้สักทีบนเวที Golden Dagger Club ของซูซิหลิง ซึ่งต้องบอกเลยว่าเขายังคงหมัดหนักเหมือนเดิม และการต่อสู้บนเวทีครั้งนี้ Abomination ที่ดูเหมือนว่าจะควบคุมตัวเองไม่ได้ และสติปัญญาก็รู้สึกว่าจะถดถอยลงไปเยอะพอสมควร เยอะจนผมจะคิดว่าเขาน่าจะสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปซะแล้ว ซึ่งการต่อสู้ในครั้งนี้ครับ Abomination ก็เสียเหลี่ยมการต่อสู้ให้กับจอมเวทสูงสุด จนสุดท้ายต้องลงไปกองกับพื้น ก่อนที่จอมเวทสูงสุดอย่างวอง จะพาเปิดประตูมิติไปที่ไหนสักที่ ซึ่งหลังม่าน portal อันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นสถานที่ที่ทันสมัยพอสมควรเลยครับ และเส้นแดงๆรอบๆนั้น น่าจะเป็นคุกที่เอาไว้คุมขัง Abomination หรือเปล่า ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเดินทางของเอมิลบอนสกี้หรือ Abomination ในจักรวาลหนัง MCU แน่นอนครับว่าเรื่องราวของเขาคงไม่ได้จบลงแค่นี้แน่ๆ มารอดูกันต่อไปว่าเขาจะปรากฏตัวในหนังเรื่องไหนอีกบ้าง เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรกันบ้าง กับตัวร้ายรายนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของJoonnerMyเอาไว้ด้วย และหากว่ารักกันมากกว่านั้นครับ ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้ครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ